รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Satnight
หรือคืนวันเสาร์นะครับ 01:10 นถึง 01:35 นทางททบ 5 แห่งนี้เลยน้องพิมพ์
ใช่แล้ว <laughs> ทำไมต้องมาจิ้ม
นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันทำไมมีมือใหญ่ๆอยู่ข้างหลังจำชื่อสถานที่ไม่ได้
เออหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันก็คือที่ไหนสวยแล้วก็
<laughs> เดี๋ยว
ไปถ่ายเลย
ไปถ่ายมาขอก็ถ่ายเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าที่ไหนนะครับผมวันนี้เราทั้งคู่อารมณ์ดีเพราะว่ามีภาพยนตร์มาแนะนำเป็นภาพยนตร์
ค่ะ
comedy โรแมนติกเรื่องใหม่ของพี่หม่ำจ๊กมก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็
ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น
จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องไปชมตัวอย่างรายการก่อนเลย
ไปชมกันครับผมนำแสดงโดยใครบ้าง
นำแสดงโดยคุณพิงกี้สาวิกานะคะนางเอกแสนสวย
นอกจากพี่หม่ำแล้ว ใช่
ใช่
ยอมก็ยอมทุกที่เธอรักกัน
ถึงช่วงสำคัญของเราอีกแล้ว
ถึงช่วงสำคัญของเราอีกแล้ววันนี้เธอมีอะไรมาแจกท่านผู้ชม
วันนี้นะคะมีเสื้ออันนี้2ตัว
ช่วงหนังดีหนังเด่น สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด 85%
ช่วงหนังดีหนังเด่นนะคะ ยัง <laughs> ขำอะไร
วันนี้น้องคิมจะมาแนะนำภาพยนตร์ตลกเรื่อง
ค่ะ เรื่องทาสรักอสูรนะคะ
ทาสรักอสูร
ใช่
ฮะ
ของที่พี่พูดไปเมื่อกี้ผู้กำกับก็พี่หม่ำใช่ไหม
ครับผม ผู้กำกับคือพี่หม่ำจ๊กมกส่วนนักแสดงก็คือพี่หม่ำจ๊กมก
ค่ะ คือกำกับเองแสดงเอง
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมอะไรน่าสนใจแบบอะไรดีๆเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันเลยค่ะ
ครับผม
เธอรู้ไหมว่าเขาจับตัวฉันมาทำไมหรือว่าเขาจับฉันมาเรียกค่าไถ่
ฆ่าไก่ไม่ต้องฆ่าค่ะถ้าอยากกินเดี๋ยวไปซื้อให้
โอ๊ย
ตกเป็นจำเลยทั้งที่
มีคนเคยบอกผมว่าความแค้นคือความเศร้าที่มันตกตะกอน และตะกอนนั้น มันกลายเป็นหินไปแล้วโดนตบมันก็ต้องโดนจูบตบจูบตบจูบเหมือนหนังพี่เปียกพี่สัน
ฮะนางพี่เปียก กูเกลียดมา
ค่ะก็แค่นี้ก็ฮาแล้วใช่ไหม
น่าชมมากอะ
<laughs> อยากขำก็เดี๋ยวช่วยมาจริงมา
ชื่อภาพยนตร์เนี่ยคล้ายๆกับชื่อหนังไทยสมัยก่อนเช่นมนรักอสูรไฟรักอสูรทาสรักอสูร
ก็นี่ไงทาสรักอสูร
ทาสรักอสูรแต่ก่อนนั้นเนี่ยไอแนวรักอสูรเนี่ยจะเป็นผู้กำกับท่านหนึ่งก็คืออาเปียกพิสารอัครเสนีเขาแบบเป็นผู้กำกับเขาเรียกกันว่าแต่ก่อนเขาเรียกกันว่าผู้กำกับจอมซาดิสนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่หม่ำถึงได้รับอิทธิพลอะไรมาถึงได้มาสร้างภาพยนตร์เรื่องทาสรักอสูรนี้นะครับผม
ค่ะ
นำแสดงโดยใครบ้าง
นำแสดงโดยคุณพิงกี้สาวิกานะคะ
นอกจากพี่หม่ำแล้วใช่
ใช่
นางเอกก็คือน้องพิงกี้
ใช่แล้ว
ครับผมโอเคแล้วก็มีคุณอ๋อมสกาวใจแล้วก็คุณอุ้มลักษณานะครับผมชอบคุณอุ้มลักษณาน่ารัก
หรอ
ใช่
ก็
แล้วก็มีนักแสดงอีกหลายท่านร่วม
ใช่ก็อย่าลืมไปติดตามชมกันเนาะแล้ววันนี้พี่ออสมีสกู๊ปอะไรมาฝากท่านผู้ชมกับน้องพริม
วันนี้เป็นสกู๊ปพิเศษจากพี่อานนท์ที่เป็นรุ่นพี่พี่เหมือนเดิมแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
สกู๊ปพิเศษวันนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็ ผมมาอยู่ที่ร้าน Oldie Classic นะครับกับพี่อานนท์เหมพมรเจอกันอีกแล้วพี่
สวัสดีครับ ดีฮะก็
เดือนที่แล้วคุยกันถึงเรื่อง
เรื่องโทน
โทน เดือนนี้ผู้ชมบอกว่าชอบพี่อานนท์มากคราวที่แล้วเล่าสกู๊ปโทนบอกว่าอยากได้เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับซาวด์แทร็กภาพยนตร์อีกแต่ว่าขอเป็นซาวด์แทร็กภาพยนตร์ต่างประเทศบ้างวันนี้มีอะไรมาแนะนำน้องชายบ้างพี่
ถ้าจะเอาแบบใกล้เคียงกันดูที่ไม่ได้แบบข้ามยุคข้ามสมัยนะ
ครับ
โทนปี 2513 เมโลดี้2514ตอนฉาย
ครับ ห่างกัน1 ปี
ห่างกันแค่ปีเดียวเนื้อเรื่องมันจะเหมือนเด็ก มีปัญหา
ครับ
ครอบครัว
ครับ
มาร์คเลสเตอร์จะมีปัญหาก็ตรงที่ว่าพ่อกับแม่เนี่ย ชอบทะเลาะกัน
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยคุยกัน
ครับ
ในเรื่องพระเอกเนี่ยชื่อแดเนียล
ครับ
นางเอกชื่อเมโลดี้
จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นางเอกชื่อเมโลดี้
จำได้ไง ก็คือเอาชื่อนางเอกมาเป็นชื่อหนัง
อืม
พูดถึง ซาวด์แทร็กที่ได้รับอิทธิพลทั่วโลกเลยเรื่องนี้จากวงอะไรเพลงอะไร
จริงๆซาวด์แทร็กเนี่ย
อืม
ที่มีอิทธิพลมากเพราะ BG
BG BG อ๋อ BG
วงอังกฤษอะวงอังกฤษที่มี 3คนนะ
BG BG ครับครับ
แบร์รี่โมเรสแล้วก็โรบิน
ครับ BG นี่ดังมาก่อนแล้วหรือเปล่าหมายถึงตัววง
คือ BG เนี่ยจริงๆเขาเริ่มงานเพลงมาตั้งนานแล้วนะ
ครับหมายถึงในยุคแรกๆของเขาเลย
ใช่ยุคแรกๆของเขาเลยที่ดังด้วยนะ
ครับ ครับ
New York Minding Disaster 1941
อันนี้คือชื่อเพลง
ชื่อเพลง Have you seen my wife Mr.
อ๋อเคยฟัง
Jones เนี่ยเพลงนี้พี่
แต่ผมมาทันจริงๆ I Start a Joke อะไร
ไอ้นั่นปีไอ้นั่นมันรุ่นอีกปี1969ถ้าพี่จำไม่ผิด
อ๋อถัดมาอีก
ถัดมาอีกแต่ว่าในหนังนี้จะประกอบด้วยเพลงซึ่งในยุค 6 7 ด้วยคือ To Love Somebody
หมายถึง To Love Somebody นี่มีอยู่ใน
อยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย
แล้วมีเพลงอื่นอีกไหม
เพลงอื่นก็คือเพลงเปิดและ In the Morning ก็อยู่ในเรื่องนี้แหละ
ก็อยู่ในเรื่องนี้
เปิดหนัง
แปลว่าคนไทยที่ดูหนังเรื่องนี้ตอนนู้นเนี่ยรู้จัก BG ส่วนใหญ่ก็จากภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่แล้วมีเพลงฮิตหลายเพลง To Love Somebody อะไรพวกนี้
อ๋อแล้วแต่ว่ายุคหลังๆของ BG เขาเปลี่ยนแนวนะผมรู้สึกว่าเป็นดิสโก้อะไรหรือเปล่า
คือต้องถือว่า BG นะ เป็นวงที่เราควรยกย่อง
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาสามารถข้ามยุค
ครับ
ข้ามสมัยถ้าทำได้แบบนี้จะอยู่ยงคงกระพัน
ครับ คนไทยที่ดูหนังเรื่องนี้ตอนนู้นเนี่ยรู้จัก BG ส่วนใหญ่ก็จากภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่แล้วมีเพลงฮิตหลายเพลง To Love Somebody อะไรพวกนี้
อ๋อถือว่าเป็นภาพยนตร์ คลาสสิกตลอดกาลเรื่องหนึ่งได้ไหม
ได้
ได้วันนี้ขอบคุณพี่อานนท์มากเดี๋ยวสกู๊ปคราวหน้าเจอพี่อานนท์อีกจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามชมนะครับสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
เป็นไงล่ะ ไปสัมภาษณ์พี่อานนท์แต่ละครั้งเนี่ยได้ความรู้อะไรแปลกๆใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลย
ความรู้อะไรที่แบบ
ที่เราไม่รู้อ่ะ
ใช่
นะครับผม
ค่ะงั้นเราไปพักชมโฆษณาสักครู่กันดีกว่าเนาะ
ครับผม
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมมาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สายเพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาว
ๆอ่านฟ้าแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงานนิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
บริษัท General Guard Group International จำกัดหรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดมุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ช่วงเพลงดีหน้าดัง สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด 85%
ไหวไหม
ตามไม่ทันก็แล้วกัน
เจอมากี่ทีไม่เคยจำ ที่เธอเข้ามาทำให้ช้ำใจ จะมีแต่ฉันและสุดท้ายก็มีใคร ถ้าเขาคนนั้นไม่ใช่เธอ ยอมก็ยอมทุกทีเธอรักกัน เป็นเพราะใจของฉันมันทนขาดเธอไม่ไหว เจ็บอีกกี่ครั้งแต่ในหัวใจก็ยังรักเธอ ยังเจ็บเสมอเมื่อวันนี้เธอยังอยากหลายใจ ยอมเธอด้วยคำง่ายๆแค่เธอมาบอกเสียใจ และยังไม่รู้ต้องเจ็บเท่าไรจะพอเสียที ยอม ก็ยอมลูกทีให้เธอรักกันเป็นเพราะใจของฉันมันทนขาดเธอไม่ไหว เจ็บอีกกี่ครั้งแต่ในหัวใจก็ยังรักเธอ ยังเจ็บเสมอเมื่อวันนี้เธอยังอยากหลายใจ ยอมเธอด้วยคำง่ายๆแค่เธอมาบอกเสียใจ และยังไม่รู้ต้องเจ็บเท่าไรจะพอเสียที เจ็บอีกกี่ครั้งแต่ในหัวใจก็ยังรักเธอ ยังเจ็บเสมอเมื่อวันนี้เธอยังอยากหลายใจ ยอมเธอด้วยคำง่ายๆแค่เธอมาบอกว่าเสียใจ และยังไม่รู้ต้องเจ็บเท่าไรจะพอเสียที จะมีแต่เธอ ก็ชีวิตฉันไม่อยากรักใคร คงต้องมีสักวันเธอนั้นจะมีหนึ่งใจ ในเมื่อเจ็บไม่จำก็ช้ำให้มันขาด ใจ ให้มันขาดใจ ให้มันขาดใจ ให้มันขาดใจ
เป็นไงล่ะเพลงเขาเพราะดีไหม
ค่ะ
นะครับผม
ก็อย่าลืมติดตามชมเขาด้วยเนาะ
นะศิลปินที่มาเปิด MV ในรายการเราเนี่ยเราก็คัดสรรมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะพี่อาร์ตค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันดี อาทิตย์นี้
ช่วงเสาร์ตะลุย
ใช่
จะไปไหนกันดี ไม่รู้เพราะว่าเธอจะพาพี่ไปไง
โอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปพบกันช่วงหน้าช่วงเสาร์ตะลุยนะคะ
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท
ยังไม่กลับเหรอจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
ส
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาว
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ช่วงเสาตะลุย สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงานแซนนิว น้ำมังคุด 85%
สวัสดีค่ะ ช่วงสายตะลุยวันนี้นะคะ ตอนนี้พิมพ์อยู่กับสไปเดอร์แมน
ซูเปอร์แมน
แบทแมนค่ะพี่
แบทแมน
<laughs> ไม่รู้อีกตัวเองใส่หน้ากากอะไร
นึกว่าใส่หน้ากากดราก้อนบอลแต่จริงๆแล้วใส่หน้ากากแบทแมน
ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมีสกู๊ปต่างๆ เกี่ยวกับแบทแมนเป็นพวกความรู้เกี่ยวกับแบทแมนเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่วันนี้เรามาตะลุยเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องแบทแมนโดยเฉพาะคือที่ Bat Cat Museum and Toy ลำสาลีแห่งนี้เลย
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะเจาะเฉพาะ
แบทแมน
แบทแมนส่วนจะเป็นยังไงนั้น
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ เชิญท่านสุภาพสตรีก่อนสำหรับแบทแมนไปทีหลังได้ เห็นหรือยังเห็นหรือยังว่าที่นี่มีแต่ของที่เกี่ยวกับ แบทแมนเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีวิทยากรพิเศษที่เกี่ยวกับ แบทแมนโดยเฉพาะ
ค่ะ
ไปพบกับ
เดี๋ยวเราพบกับพี่เขาก่อนดีกว่าเนาะ
พี่เขาเลย
พี่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แดงนะคะ เจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ ถามคำถามแรกเลยพี่
ครับ
ทำไมจะต้องมีโซนของแบทแมนโดยเฉพาะ
ก็ผมเป็นนักสะสมแบทแมนคอลเลกชัน
แปลว่าชอบแบทแมน
นะครับ ใช่สะสมของเล่นแบทแมนตั้งแต่ยุค 60 นะจนถึงยุคปัจจุบันเลย จริงๆแบทแมนนี้ถือเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับตัวหนึ่งเหมือนกันก็คือว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบว่าไม่มีพลังพิเศษผมชอบตรงนี้แหละ
ค่ะ
คือคนอย่างเราสามารถเป็นแบทแมนได้
ครับ ใช่นี่คุณก็เป็นอยู่ฮะ
ใช่ครับผม
ไปส่งแก๊สได้
ครับผม มีแก๊สให้ส่งไหมพี่
ขับมอเตอร์ไซค์ส่งแก๊ส
นะครับเดี๋ยว
หนูชอบค่ะพี่มุกนี้
ผมถามก่อนข้างหลังเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ อ๋ออันนี้เป็น costume นะเป็นชุดแบบจำลองมาครับอันนี้ก็ประมาณแสนกว่าบาทฮะ
แสนกว่าบาท
แสนบาท
ใช่มาจากอเมริกา
ครับผม
นี่ผมพาไปดูไฮไลท์ดีกว่า
ไฮไลท์
ค่ะ
นะครับก็จะมีสัก3อย่างแล้วกันก็คือเอาของที่แพงที่สุดนะ
สามอย่าง ของที่แพงที่สุด
ค่ะ
ของพิพิธภัณฑ์แล้วก็หายากที่สุด
หายากที่สุด
แล้วก็คอลเลกชันที่ชอบที่สุดแล้วกัน
ชอบที่สุด
มีอยู่3อย่างดูอะไรก่อน
ก็ดูของที่แพงที่สุด
แพงที่สุดทางนี้นะครับเชิญครับ
โอเคครับ
ชิ้นนี้ใช่ไหมคะพี่แดงที่แพงที่สุด
ใช่ครับอันนี้ Batman Utility Belt เป็นของ Vintage Toy
ครับ
ปี 1966 ครับ 40 กว่าปีแล้วครับตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าทั่วโลกที่มีกล่องแบบ
ค่ะ
complete แบบมีของครบมีกล่องกระดาษแท้อย่างนี้มีอยู่3กล่องเอง
ครับ
จริงเหรอคะ
นะครับอยู่ที่อเมริกาอังกฤษแล้วก็ที่บ้านเรา
ฮะ ก็อยู่กับที่นี่แหละ
อืม
ใช่ครับนี่ประมูลมา 25,000 เหรียญ
คิดเป็นเงินไทย
ครับก็เกือบ 800,000 กว่าบาท
เอาชิ้นที่สองอะคะ
ชิ้นที่2นี้เป็นคอลเลคชันที่หายากที่สุดเหมือนกัน
ทางไหนทางนี้ปะ
นะครับเอาขึ้นด้านบน
ไปดูกัน
ครับเชิญครับ
โอเค
อันนี้เป็นคอลเลกชัน
ค่ะ
ที่หายากที่สุดนะครับของ Batman Collection 2 ตู้เลยฮะ ภาษาง่ายๆก็คือว่าไม่เป็นทางการก็คือว่าของเล่นสังกะสีแหละ
ของเล่นสังกะสีแบบสมัยก่อน
นะครับ สมัยก่อนนะฮะหรือว่าแบบ tin toy collection ก็ของเล่นสังกะสีที่ทำจากสังกะสีดีบุกนะฮะรวมทั้งตู้เลยก็หลายตังค์อย่างเงี้ยหลายล้านบาทเลย
ครับผม ฮะแพงกว่า
ครับ
หลายล้าน
800,000นั่นอีก
อันนี้มันกล่องเดียวนะคือพวกนี้ก็คือเราจะได้มีโอกาสได้คือว่าเจ้าของเขาออกมาประมูลหรือว่าเอามาขายอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเขาไม่ออกมาเราก็ไม่มีสิทธิ์เพราะว่ามันเป็นของที่แบบมันมีน้อยนะครับอย่างญี่ปุ่นอเมริกานี่ค่อนข้างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นซีเรียสนะฮะเวลาเขาขายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่แบบว่าแบบเอาของมาหลอก
ค่ะ
มาหลอก
ขายอะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนกับบ้านเรา
เราไปดูชิ้นต่อไปกัน
ครับเป็นคอลเลคชันโปรด
ค่ะ ทางไหนคะ
เขาบอกว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นโปรดของพี่แดงเลยโปรดยังไง
ครับอันนี้เป็นคอลเลคชันโปรดก็คือเป็นชุดผ้าสมัยก่อนตุ๊กตา
ฮะ
นะครับเป็นตุ๊กตาแล้วก็มีตัดเสื้อให้มันเห็นไหมฮะตัดชุดให้มันก็คือว่าอันนี้เป็นของ
อ๋อ
Mego Toy เป็นของเล่นของฮ่องกงผลิตออกมาแค่8 ปีแล้วก็โรงงานก็ปิดไปก็เลยกลายเป็นของวินเทจที่มันแบบว่าหายากต้องคอยประมูลแล้วก็รวบรวมมา อันนี้ก็ตามหามาจนครบทุกตัวแล้วมีของเล่นมีพวกของเล่นมีแบทโมบิลมีอะไรหมดเลยครับอันนี้เป็นของที่เราไม่ได้แกะโชว์
เฮ้ย
ไม่ได้แกะโชว์
ครับก็อันนี้อยู่ในกล่องนะฮะอันนี้ก็ mint in box เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวก็หลักหมื่นหลักพัน
ค่ะ
จาก
ถ้ากล่องมันจะมีหลายหลาย character ตัวบางตัวที่มันผลิตออกมาน้อยอย่างเงี้ยมันหายากมันก็จะแพง
ค่ะ
เราพยายามรวบรวมของเล่นที่มันหาดูไม่ได้ง่ายๆถ้าอย่างนี้ก็คือว่าต่อให้ไปเดินดูที่ไหนก็ไม่สามารถที่จะดูได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็แนะนำให้มาชมถ้าเกิดมาที่นี่ก็เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์
โอเค
ปิดทุกวันจันทร์
ปิดทุกวันจันทร์
9 โมงเช้าถึง6โมงเย็น
9 โมงเช้าผมมีค่าบัตรค่าตั๋วไหมพี่
ครับมีครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็100 บาทเด็ก60 บาทครับ
โอเค
Facebook ของที่นี่นะครับก็คือพิมพ์คำว่า Black Cat Museum ก็สามารถไปกดไลค์เป็นแฟนเพจได้นะครับ
นะคะ
ครับผม
ก็จะมีของเล่นออกใหม่มีโปรโมชั่นอะไรก็อยู่ในนั้นหมดเลยครับ
ถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาแล้วกันตามเบอร์ข้างล่างนี้
ค่ะ
ครับผม
นะครับผมครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่แดงเจ้าของที่นี่ด้วยเจอกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถึงช่วงสำคัญของเราอีกแล้ว
ถึงช่วงสำคัญของเราอีกแล้ววันนี้เธอมีอะไรมาแจกท่านผู้ชม
วันนี้นะคะมีเสื้ออันนี้2ตัวเป็นจากมูลนิธิดินดีน้ำใสของที่พี่อาร์ตไปคราวที่แล้วใช่ไหมค่ะ
ครับผม2 รางวัลนะครับ2ท่านนะครับผมส่วน
ใช่ค่ะพี่อาร์ตมีอะไร
สมุดโน้ตจาก The Lone Ranger นะครับผมแจกให้3ท่านท่านละ2รางวัลนะครับ2เล่มนะครับท่านละ2เล่ม3ท่านนะครับผมแต่คำถาม
ค่ะ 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 ก็มีคำถามเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
วันนี้ภาพยนตร์ที่ได้แนะนำไปชื่อเรื่องอะไรคะ
ภาพยนตร์ไทยวันนี้
ภาพยนตร์ไทยค่ะ
อะไรอสูรอสูรสักอย่างเนี่ย
ใช่ใช่ก็
นะอย่าง
inbox มาบอกหลังรายการที่ Facebook นี่เลยนะคะ
ครับ ครับผม ครับผมเท่ากับวันนี้แจก5ท่าน
อืม
เสื้อ2ท่าน
อืม
สมุดอีก3ท่าน
ใช่แล้ว
ท่านละ2เล่ม
ใช่
ขอให้โชคดีครับผมครับ
ค่ะเอาละค่ะพี่อาร์ตตอนนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้ว
ครับผม หมดเวลาอีกแล้ว
ใช
ครับผ่ม
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ค่ายเพลงค่ายหนังด้วยค่ะ
ครับ ครับ ค่ายเพลงค่ายหนังนะครับขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะครับในส่วนของตึกพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับชีวภาพนะครับผมยังไงก็ฝากให้ทุกท่านมาเที่ยวด้วยแล้วกันอยู่ตรงแค่นี้เองสุขุมวิทเอกมัยแค่นี้เองครับผม
ชีวภาพ ใช่ค่ะ ค่ะ งั้นวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ
ครับผม
Satnight
หรือคืนวันเสาร์นะครับ 01:10 น.ถึง 01:35 น.ทางททบ 5แห่งนี้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะกับน้องพิมพ์แล้วก็พี่อาร์ตนะคะ
ครับ
ค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับถ้าทางง่วงนอนนะ
Good night
ถ้าทางง่วงนอน
โอ้โหมาก